นี่เลยเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว <laughs> อีกหนึ่งร้านยำร้านเด็ด ถ้ามาแถวห้วยขวางนะคะ เราก็จะต้องมากินร้านนี้จ้า เฮียไม่เคยมานะคะ เฮียไม่เคยมากินใช่ไหมยังไม่เคย พาเฮียมาเปิดโลกอีกละปกตินางจะไม่ค่อยกินอะไรแบบนี้นะคะหนูมากับน้องสาว
อืม
ตะกี้สั่งไปประมาณ 3-4 อย่างเบาๆนะ
อืม อืม
กินแบบ soft ๆเพราะเฮียไม่ค่อยถนัด
มันซอฟต์มากเลย
<laughs> เดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารกันนะคะ
ครับ
จะบอกว่าเรามาตอนบ่าย 2เป๊ะ
อืมร้านเปิดบ่ายสอง
คือร้านเพิ่งเปิด ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 3-4 โต๊ะ
อืม
ถ้าคุณมา ถ้าแบบใครมาช่วงประมาณแบบ6 โมงทุ่มหนึ่งดึกๆนะคะแถวยาวเหยียด
อืม อืม
เฮียไม่มีทางได้กินแน่นอน
อืม
โชคดีของเฮียนะจ๊ะ มาแล้ว อันนี้เป็นต้มยำหม้อไฟนะคะ ถ้วยเล็ก ถ้วยเล็กแล้วนะ น่ารัก แล้วก็มีแล้วจ้า นี่ยำกุ้งค่ะ แล้วก็นี้ของคุณเฮียนะคะ ยำปลาดุกฟูไม่ปลาร้าจ้า แล้วก็ต่อด้วย อ้าวลืมเหรอสั่งอะไรมา <laughs> หมูทอดอะไรสักอย่าง
หมูทอด สามชั้นทอด
ใช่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 อ๋อกินแล้วนะหิว
อืม
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ